เจอหนึ่งหล่มนะคะ เก็บไปหลายดอกแล้วแหละ เพิ่งนึกได้ว่าควรจะถ่าย นี่ค่ะ นี่ดอกกำลังงามๆเลย น้ำมูกก็ไหล พอดีมันมีสนนะคะ สปอร์สนอะมันร่วงลงมา ก็ทำให้น้ำมูกไหลน้ำตาไหล นี่ ที่เก็บไปแล้วนะคะ ก็ กรองไว้ตรงนี้ โอ้ นี่ ดอกใหญ่ๆเลย นี่อีก นี่ยังไม่หมดนะคะ มัน คือมันฝังอยู่ในเนี่ยใต้มอสนะคะ ก็ต้องหาดูดีๆ มองดีๆ เผื่อจะเจออีก ตรงเนี้ย เก็บไปแล้วนะ หลายดอกด้วย แล้วมันมองไม่เห็น ต้องเดินไกลๆ แล้วก็มองย้อนกลับมาค่ะ นี่ ดู ซ่อนๆอยู่ หลายดอกเลย อ่ะ มุมนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ นี่ ได้หลายดอกอยู่เด้อ เป็นสิบสิบดอกอยู่นะ